สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนกล้องหน้าของ oppo F สิบเอ็ด pro นะคะ อันนี้เป็นกล้องตัวเก่านะคะ อาการคือใช้กล้องหน้าไม่ได้นะคะ กล้องหน้ามันค้าง อันนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้องหน้ากันเลยนะคะ
พี่เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้ให้หน่อยค่ะ ส่วนรหัสถ้ามีก็เขียนด้วยนะคะทั้งสองใบเลย
กล้องหน้านะคะตอนนี้กล้องหน้าใช้ได้แล้วนะคะ
ด้านล่างตัวหนังสือสี
ก็ ดูผล นี่นะคะ ใช้ได้แล้ว ต่อไปเป็นกล้องของบันทึกวิดีโอ นี่นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนกล้องนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ
นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม
เบอร์ศูนย์แปด
กดซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ